มีอาวุธแล้วป่ะ
ไม่มีเลยครับ
เฮ้ยโอ้ยแต่ผมมีท่อแป๊บอยู่อันนี้
โอ้โห
ป้าตายเลยนะครับเนี่ย
อ๋อโอเคครับเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเนาะโอเค
อ้าว
อยากมีเพื่อนฟาร์มไหมคะ
เอาวะ
แต่ผมไม่ได้ฟาร์มอะไรเลยผมยืนแต่ที่เนี่ยผมไม่รู้จะไปไหนดีอ่ะ
ก็ไม่อยากมีคนยืนเป็นเพื่อนไหมคะ
เออไอ้นี่อย่าเล่นตัวมากดิมึงอ่ะ
ได้ครับได้ครับ
แม่งเลย
วันนี้หนูพาไปเจอบ้าเร็ว
ไปเร็วไป
นี่ ไปขายพวงมาลัยป้าหนู
สภาพกูก็เดินกระเพกด้วยนะ
มีวันตัวหนึ่งลอยพายน้ำมาดูเจ็บช้ำสมอุรากว่าที่เคย มันพยายามตามรักษา
มันมันลื่นจังเลยวะ
สนใจซื้อพวงมาลัยหรือเปล่าครับ
ไม่มีตังค์เลยครับไม่มีตังค์
หนูขายพวงละบาทเอง
พวงละบาท เดี๋ยวนะพวงละบาทกำไรเหลือเท่าไหร่วะ โอ้โหเขามะลิก็หมดแล้วนะ ไม่คิดค่าเข็ม
พี่ชายถอดรองเท้าให้หน่อย
ค่าเข็มค่าได้มั้งเหรอ
พี่ชายนิวบี้
ไม่ไม่เป็นไรครับ
นิวบี้ถอดรองเท้ายังไงอะ
ก็กดตัว M ครับทำมือเป็นรูปตัว M
กด M ใช่ไหม
ใช่ครับกดกด M ค้างแล้วก็กดรูปรองเท้า
เฮ้ย ถอดแล้ว
เอ๊ะ
ได้แล้วครับ
อ๋อโอเคครับเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเนาะโอเค
อ้าว
หนูว่าหน้าเขาแก่ลูก
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ หนูหมายถึงสีผมสีผม
ใส่รองเท้าได้แล้วครับใส่รองเท้าได้แล้วครับ
หนูหมายถึงแบบสีผมมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
สีผมแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับรองเท้าอ่ะ
ไม่เมื่อกี้หน้ามันแก่
หน้ามัน
หัวพี่
เอามันก็เลือก
เป็นสีชมพูเลยครับ
อ๋อพี่ก็เลือกหน้าแก่มามั่งดิใครเอาหน้าใสๆอย่างเดียวเลยมันดูแบบ ไม่ไม่โดนใจเท่าไหร่
ใช่ไหมครับ
เออมันดูแบบหล่อเกินมันหล่อเกินอ่ะ
ถ้าถ้าพี่แก่พี่ก็ตายไวนะไม่มันมันดีเหรอ
ฮะ ไอไอพวงมาลัยพวงมาลัยมันอยู่เลขเท่าไหร่อ่ะเอออยากใช้บ้างว่ะ
ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสอง
อ่าเยี่ยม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 
แล้วสรุปพี่ชายสนใจไหมครับ
สนใจสนใจทำโบท็อกหรือว่าอะไร
พวงมาลัยขายพวง
เมื่อกี้คุยเรื่องโบท็อกอยู่นึก
เขาผันตัวมาทำขายพวงมาลัยเหมือนเราดิ
นึกว่าจะชวนไปทำโบดึงหน้าเพราะพี่หน้าแก่อยู่
พวงมาลัยไหมครับ
อยากทำอาชีพเดียวกันเหรอครับ
เท่าไหร่ครับ
พวงละบาทครับพวงละบาท
ซื้อซื้อแล้วแถมเบอร์ได้หรือเปล่า
ฮะ
ไหนว่าสามเอ็ดมันเป็นอันนี้อ่ะเท่าไหร่นะ
ก็ซื้อพวงมาลัยแถมแถมเบอร์ได้หรือเปล่าคะ
ลืม
อ๋อมันมันดู
โดนัทนี่หว่าอันไหนวะ
ครับ
มันอยู่อันไหนในยี่สิบสองโดนัทอ่ะ
เข้ามาเหรอ
ไม่ใช่พี่กดอันไหนพี่กด F สามแล้วหน้าแรกที่เป็นไอเนี้ยแครี่
อ๋อหน้าแรกใช่ปะ
ใช่
ว้าวมีอะไรเล่นละ
อ๋อนี่ไงใช่ไหมไอ สามห้าสองเจ็ดเก้าห้าสี่
เออเอออะไรนะอะไรนะ
พวงมาลัยไหมครับพวงมาลัยครับสามดอกยี่สิบ
พวง
หนูหนูขออีกทีขออีกที
ตัวคนเดียวครับ
เราเราอยากมีหวานใจยังคะ
แล้วมีหวานใจมันต้องทำอะไรบ้างเหรอครับ
เฮ้ยกูอยู่ตรงนี้มันว่ะมีการแอลหนุ่มเลยว่ะขอฟังด้วยคนแอลว่ายังไงวะ
พี่พี่พี่หนูรบกวนไปสอนเขาหน่อยว่ามีหวานใจต้องทำยังไงอ่ะพี่ทำเป็นปะ
ต้องทำไง
แบบมีแฟนอ่ะต้องทำยังไงแบบมีคนคุยอย่างเงี้ยสอนสอนเขาหน่อยได้ไหมหนูไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ
ทำไงนี่ให้ทำอะไร
หมายถึงว่าต้องเล่นยังไงอะไรแบบเนี้ย
ในเกมเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ไม่เคยไม่เคยมีพี่
ถ้ามีมันต้องเล่นยังไงครับ
แยกไม่ได้
อยากอยากมีคนพาฟาร์มไหมคะ อยากมีเพื่อนฟาร์มไหมคะ
เอาว่ะ
แต่ผมไม่ได้ฟาร์มอะไรเลยผมยืนแต่ที่เนี่ยผมไม่รู้จะไปไหนดีอ่ะ
ก็ไม่อยากมีคนยืนเป็นเพื่อนไหมคะ
เออไอ้นี่อย่าเล่นตัวมากดิมึงอ่ะ
ได้ครับได้ครับ
แม่งเลย
พี่ช่วยหน่อยดิพี่ช่วยหน่อยดิ
มึงเอาเล่นตัวอีกเหรอ
เอาสิพี่เอาสิ
ผม ผมไม่เคยเล่นครับผมเพิ่งมาเล่น
ก็มึงก็เอาสักคนดิเขายื่นมาเนี่ยฮะ
อ๋อเขาอ๋อคืออ๋อถามว่าผมจะมีหวานใจอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ย
เหนื่อยว่ะ
เหนื่อยว่ะ
เหนื่อย
ตอนไหนเนี่ย
เหนื่อยหนูเหนื่อยหนูเหนื่อยมากนะหนูเหนื่อยจริง
โอ้สะพานมาถึงหน้าบ้านอยู่ไหนไม่พูดอะไรอีกวะ
จะเหนื่อยเลยอ่ะหนูเล่นมุกป่ะหนูเล่นมุกไปเขาไม่ไม่เล่นกับหนู
เขาเล่นมุกมาขนาดนี้ยังทำเป็นนิ่งเฉยอย่างนั้นน่ะอย่างกับท่อนไม้ไม่โต้ตอบ
ไม่รู้ครับผมผม
เฮ้
ผมผมตามมุกเขาไม่ทันครับ
อย่ารู้ชื่อโรงเรียนนะจะไม่ส่งลูกไปเรียนด้วย
ใช่
ตกลงตกลงตกลงนายยังไงเนี่ยตกลงไอ้ไอ้สองตัวนี้ไม่เอาแล้วแอลมันตั้งนาน
ไม่ใช่ไม่หนูไม่หนู
ไม่ใช่
โน่โน่ลูกหนูลูกหนู
ลูกอ๋อผู้ชายนี่ลูกแกเหรอ
เดี๋ยวมีหนูไม่หมายถึงหนูเป็นลูกเขา
ใช่ลูกเขา
โอ้ยลุง
ไปหมดแล้วเนี่ยกูเนี่ย
ลุงลุงไปคุยกับป้า
จูนใหม่นะลุงจูนใหม่
จูนจูนหน่อย
ลุงลุงมานี่หนูพาไปเจอป้าเร็ว
ไปเร็ว
ไปนี่ไปขายพวงมาลัยป้าหนู
สภาพกูก็เดินกระเพกด้วยนะ
แล้วทำไมลุงเป็นงั้นน่ะ
ผ่านมาเยอะดิ
ลุงเล่นเหลือเท่าไหร่เนี่ย
ลุงคนนี้ป้าหนู
เฮียสวัสดีเฮียโอ้ยเฮียเป็นแก๊งด้วยอะ
สวัสดีครับ
ต้องต้องเรียกเฮียแหละเดี๋ยวมันเอาแทงกูตายจะตายแล้วเนี่ย
ใครเนี่ย
ใช่
ไม่รู้เขา
พาเดินขาเป๋
หนูก็เลยชวนเขามาคุย
อันนี้แก๊งแก๊งแก๊งใหญ่ปะแก๊งเนี้ย
ไม่ไม่ครับมีสองคนครับ
ไม่เคยเล่นแก๊งเลยว่ะมีอาวุธแล้วป่ะ
ไม่มีเลยครับ
เฮ้ยโอ้ย
บัตรตาเพียว
ๆได้ด้วยเหรอแต่ผมมีท่อแป๊บอยู่อันนี้
โอ้โห
ฟาดตายเลยนะครับเนี่ย
ใช่แรงกว่าไม้เบสบอล
ทีเดียวตายอ่ะ
ปกติไม่ค่อยได้เข้ามาไงนานๆเข้ามาทีก็ไม่คิดว่าจะเจอ ก็ฮาอยู่นะสองคนนี้
จะหลุดว่ะ
จะหลุดไปแล้วเหรอเน็ตไม่ดีเลย
แล้วไม่แล้วไม่เสื้อข้างหลังแขนทะลุอย่างนั้นนะเสื้อขาดเหรอ
โดนชนกระเด็นมาหลายรอบเลยกว่าจะมาถึงเนี่ย
เสื้อถลายกับพื้นแล้ว
ใช่
ขาดใช่ไหม
ผ่านมาหลายอย่างอยู่ สภาพก็เลยทรงนี้แหละ
ไม่ดูขำ
เล่ร่อนมาเลื่อยเปื่อยก็มาอยู่ตรงนี้
อ๋อทำทำเสียงหล่อให้ฟังหน่อยได้ไหมครับแบบสวัสดีครับสุดสวยอะไรเงี้ย
สวัสดีครับสุดสวย
โอ้โห
ไม่ใช่เจ้าช้างไม่ได้ให้ลุงทำ
อันนั้นน่ะนะ
ให้ลุงทำให้ลุง
เสียงคลาสสิกของเกมนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
สวัสดีครับสุดหล่อ
โอ้ยอย่าเป่าไม้ได้โบ
สวัสดีครับพี่ชาย
ลุงกินน้ำมะนาวเยอะๆนะ
แสบคอกูเลยเนี่ย ไม่แสบคอมั้งเหรอได้
ชื่ออะไรลุงชื่ออะไรเนี่ยยังไม่ถามชื่อเลย
ชื่อไข่แดงกับไข่แดง
ไข่แดง
ไข่แดงลุงไข่แดงลุงไข่แดงเลยเป็นคนตาย
ที่ไหนเนี่ย
เป็นคนตาย
อ่ะเป็นคนตายแล้วพูดได้ไงอ่ะ
คนตาย
อ๋อ
เป็นคนตาย อยู่นคร
โอ้ยไปเอาเอาปากกาแป๊บนึงเสียเวลา
อยู่นคร
ลุงเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่า
ได้
ลุงตัดผมไหมหนูให้ตังค์ตัดผม
ลุงมีอยู่พันห้าเองว่ะ
ก็พันห้าจริงๆพันห้าก็ได้หลายชั่วโมงแล้ว
ที่นี่ที่นี่มันตัดยังไงอะ
อะไรคือได้หลายชั่วโมง
ตัดผมเป็นชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวนะ มันเป็นการเช่าตัดผมอะอยู่เป็นชั่วโมงแล้วหายไปเหรอ
แบบอยู่อยู่ในร้านเป็นหนึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
อืมนี่เราก็ผ่านหนาวผ่านร้อนมาเยอะเหมือนกันนะ
ลุงแล้วลุงรู้ป่าวว่าวันอาทิตย์อะเขาผับเปิดด้วยเนาะมีแบบเด็กองเด็กเด็กเอ็นด้วยนะ
ที่เนี่ยนะ
ใช่
มึงบ้าหรือเปล่านี่มันในเกม นี่เรื่องจริงเหรอ
มันมันคือ roleplay ออกไหม roleplay มันก็เหมือนในชีวิตจริงนั่นแหละ
มันมีด้วยเหรอในเนี้ย
มันมีครับมันมีมีเด็กเอ็นด้วย
แล้วเอ็นยังไงอ่ะ
เขาก็เอ้าแล้วปกติข้างนอกผู้หญิงเขาเอ็นยังไงในนี้
แล้วที่นี่มันจ่ายยังไงอ่ะ
โอ้โหอันนี้เหมือนเคย
อันนี้ไม่แน่ใจ
จ่ายกันยังไงอ่ะ
ลุงคุยกับเขาก่อนเขาคุยกับลุงอ่ะ
สวัสดีครับมาริโอ
พอดีว่าผมรถผมกระหายไหมครับ
ทำไมทำไมดูรุน
ว่าจะขอเงินไปเบิกรถ
อะไรนะ
มันสิเบิกรถบ่
เมียนครับ
มันสิเบิกรถไอ้เบิกเบิกเบิกรถตรงไสว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแวะแวะเรื่องเด็กเอ็นก่อนมันยังไงนะมันยังไงมันยังไงนะ
คือข้างนอกเขาเอ็นกันยังไงข้างในก็เอ็นแบบนั้น
แล้วที่นี่จ่ายยังไงอ่ะ
อ่ะมันก็แล้วแต่ว่าจะตกลงกันอ่ะตกลงกับเด็กเอ็นว่าเท่าไหร่
ต้องไปที่ไหน
ส่วนมากก็ห้าหมื่นอะไรแบบเนี้ย
ห้าหมื่นโอ้
ใช่
มึงเอ็นกันหลังหักกูหาจากไหนก่อน
พูดพูดแบบนี้
ไม่
ห้าหมื่น
คือ
รู้รู้ลึกจัดเลยอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ห้าหมื่น
ไม่ใช่
หนีคุยกับสาวเหรออ่ะดูดูโอเค
เขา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 กำลังสอนเรื่องว่าที่นี่มีที่เอ็นด้วยว่ะบิว
ก็เด็กเอ็น
นะนะ
มีด้วยเหรอวะ
มีมีมี
มันมีผับมีผับ
ทำไมกูไปอยู่ไหนมาวะเนี่ย
ป้าแก่เลยเฮ้ย
เออ
คือคนนี้อยู่แถวนี้แหละ
ยอก
แล้วมันอยู่ที่ไหนอ่ะไปเล่นมั่งดีกว่าไหมแต่ห้าหมื่นไม่มีตังค์
ไม่มันมันมามันมีทุกวันอาทิตย์ครับสี่ทุ่มถึงประมาณห้าทุ่ม
ที่ไหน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 
เออเดี๋ยวหนูขอดูก่อนนะ
เออเออเออกูจะฟาร์มสักห้ารอบอ่ะเก็บเงินไว้เลย
ป๊าดลุงกูดีเว้ยดีเว้ย
ไป
ไปซื้อรถเลยเหรอเราไปซื้อรถเลยเหรอ
ไปดูเขาเขาอยากได้ไงเขาอยากได้มอไซค์
อุ้ยเลือดกำเดาไหลเลย
อย่าให้ลุงขับดีกว่า
ได้สภาพกูยังให้ขับรถอีกเหรอเนี่ย